เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณหมิวครับ คุณหมิวเล่าว่า สวัสดีค่ะแอดหายไปนานเลย พอดีเมื่อวานเพิ่งได้ฟังเรื่องผีมา เห็นว่าสนุกดีเลยจะมาเล่าค่ะ คือเราไปทำเล็บมาเลยได้ฟังเรื่องเล่าจากพี่เดียช่างทำเล็บ พี่แกเล่าว่า เมื่อสองปีก่อนแกเดินทางไปนอนค้างโรงแรมต่างอำเภอ เพื่อรอเข้าวัดไปบวชชีพราหมณ์ ถือศีลช่วงเช้ามืดแกไปกับแฟน และน้องที่สนิทกันอีกคนรวมเป็นสามคน ระหว่างเดินทางไปเป็นเวลาค่ำแล้วค่ะ ช่วงก่อนเข้าตัวอำเภอแกมองเห็นว่ามีคนจะข้ามถนนเลยบอกแฟนให้ชะลอรถ พี่ปาล์มช้าๆหน่อย แต่แฟนก็ยังขับปกติแล้วหันมามองแกงๆ เหมือนสงสัยว่าอยู่ๆบอกให้ขับช้าลงทำไม แล้วแกก็พูดอีกพี่ปาล์ม ได้ยินเดียพูดไหม บอกให้ขับช้าๆมีคนจะข้ามถนนไม่เห็นเหรอ เท่านั้นล่ะแฟนแกหันมามองแล้วบอกว่า อะไรเดียไม่มีใครนะ แกเลยหันไปถามน้องที่นั่งด้านหลังว่า แกเห็นไหมผู้หญิงชุดขาวลายหัวใจสีแดงกำลังจะข้ามถนน น้องบอกว่าหนูไม่เห็นนะพี่ หลังจบคำพูด ทั้งคันรถคือเงียบกันหมด สักพักจะเข้าเมือง เจอไฟส่องทางเริ่มสว่างขึ้นแกเลยพูดว่า เออสงสัยเมื่อกี้ตาฝาดไปเอง แต่ทุกคนก็ยังดูหวั่นๆอยู่ เพราะรู้ว่าพี่เดียแกมีเซนส์ส่วนตัวแกก็เก็บความสงสัยไว้ในใจ แต่ยังไม่จบค่ะ หลังจากเข้าเช็คอินที่โรงแรม ทุกคนก็อาบน้ำเตรียมนอน เพราะต้องรีบตื่นแต่เช้า พี่เดียนอนกับแฟนเตียงใหญ่ ส่วนน้องที่มาด้วยกันนอนเตียงเล็กข้างๆ โดยเปิดไฟห้องน้ำทิ้งไว้ เพื่อให้มีแสงสว่างเผื่อใครลุกเข้าห้องน้ำกลางดึกข้านอนไปนานเท่าไหร่ไม่แน่ใจ จนพี่แกรู้สึกตัวเลยพลิกตัวออกด้านนอก เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถ แต่สายตาแกเหลือบไปเห็นผู้หญิงผมยาวหยิกกำลังนั่งกอดเข่าคุดคู้อยู่ข้างๆ เตียงฝั่งที่แกนอน แกล้งหลับตาแล้วลืมตาเพ่งดูใหม่อีกครั้ง ก็ยังเห็นผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เดิม แต่ด้วยความที่แกเห็นอะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้วเลยไม่ค่อยกลัว เมื่อรู้แน่ชัดว่าใช่แล้วล่ะแกเลยค่อยๆ หันกลับมาทางแฟนแล้ว คลุมโปงจะนอนต่อ ด้วยความที่แกผมยาวตรง เวลานอนจะวาดผมขึ้นด้านบน เพื่อไม่ให้ผมมาพันช่วงคอเวลานอน แล้วแกก็สอดมือเข้าใต้หมอน แต่พอสอดมือเข้าไปมือแก สัมผัสได้ถึงเส้นผมหยิกหย้อยสักๆอยู่ใต้หมอน และรู้ว่าไม่ใช่ผมแกแน่ๆ เพราะมันหยิกค่าส่วนผมแกตรง แกเลยดึงมือกลับพอจะเคลิ้มเคลิ้มอีก ก็ได้ยินเสียงเด็กคุยกันบนหัว แต่จับใจความไม่ได้พี่แกเลยเริ่มโมโห เพราะนั่งรถมาก็เหนื่อยมากแถมยังต้องตื่นแต่เช้ามืดแกเลยคิดในใจว่า จะไปก็ไปนะพรุ่งนี้จะทำบุญไปให้ถ้ายังมากวนจะแช่งแล้วนะ จบความคิดเสียงเด็กก็หายไป และได้นอนยาวนนจนถึงเช้า พอตอนเช้าเช็คเอาท์ออกมา ถึงสังเกตเห็นว่าโรงแรมที่แกพักอยู่ข้างวัด รั้วติดกันเลยแถมห้องที่นอนเมื่อคืน ยังตรงกับเมรุเผาศพปล่องเมนนี่เลย ห้องแกขึ้นไปแค่นิดเดียว เท่านั้นล่ะข้ารู้เลยว่าทำไมถึงเจอจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้ หลังจากได้ทำการบวชนุ่งขาวห่มขาว แกก็แผ่เมตตาและอุทิศส่วนกุศลให้วิญญาณผู้หญิงและเด็กๆ ที่เห็นทั้งหมดตลอดสามวันเพราะแกเชื่อว่า วิญญาณจะรับรู้ได้ว่าใครกำลังจะไปทำบุญ เลยมาปรากฏร่างให้เห็นเพื่อขอส่วนบุญค่ะ